และนี่คือความอลังการของน้ำตกตาดใหญ่น้ำตกที่คาบเกี่ยวระหว่างจังหวัดเพชรบูรณ์และขอนแก่นถือว่าเป็น
น้ำ และ
unseen ของเมืองไทยนะคะ ที่ทุกคนต้องไปเยือนสักครั้งหนึ่งในชีวิตร่างกายพร้อมใจพร้อมไปเที่ยวน้ำตกกับแจมกันค่ะสตาร์ทที่ชุมแพช่วง
รัก ค่ะ
10 โมงนะคะ ซื้อข้าวเหนียวหมูปิ้งรองท้องก่อนรอบนี้แจมจะไปทางอำเภอน้ำหนาวนะคะฝนตกต้อนรับเล่นเอาใจสดชื่นเลยน้ำตกตาดใหญ่ตั้งอยู่ตำบลโคกมนค่ะรถเล็กสามารถมาได้นะคะ
รอบ ค่ะ น้ำ รถ
ทางก็ประมาณนี้เลย มีที่จอดรถค่อนข้างเยอะเลยค่ะคำแนะนำคือใส่รองเท้าผ้าใบแล้วก็อย่าลืมเอาถุงมือไปด้วยน้ำดื่มขวดเล็กๆติดกระเป๋าหมวกบังแดดที่สำคัญอย่าลืมยากันยุงนะคะ
น้ำ ที่
เราจะไปชมน้ำตกโซนหนึ่งกันก่อนนะคะ
เรา
ซึ่งเป็นลานน้ำตก ถ้าใครอยากเดินไปชั้นล่างเลยก็ให้เดินไปหน้าห้องน้ำนะคะ แล้วตรงไปเรื่อยๆเลย แล้วจะเจอกับจุดชมน้ำตก
เลย
360 องศาตรงนั้นด้วยส่วนเราค่ะมา
ส่วน
explore ก่อนนะคะ กับจุดน้ำตกจุดแรกเป็นลานน้ำตกแบบนี้ตอนนี้น้ำเยอะมากๆเลยนะเสร็จแล้วให้เดินกลับทางเดิมแล้วไปทางหน้าห้องน้ำได้เลยค่ะ
จะ ชม
แต่เรากับเพื่อนค่ะอยากรู้ว่าเอ๊ะมันไปได้ต่อนี่นะก็เลยเดินลัดเลาะเขาค่ะทุกคนปีนป่ายเหงื่อแตกพอสมควรเลยค่ะแล้วก็ออกมาเจอทางที่บอกให้ทุกคนเดินมาทางห้องน้ำนั่นแหละเดินไปเรื่อยๆนะคะ
ก็ แล้ว แหละ
เราจะเจอกับจุดนี้คือจุดที่สามารถมองวิวน้ำตก 360 องศาได้ทุกคนมองไกลๆแบบสวยจึ้งมากมาช่วงกลางๆเดือนกันยานะคะน้ำแบบโจกๆเลยมาค่ะ
ทุก จะ ค่ะ มา
เดินกันต่อไปน้ำตกชั้นล่างกัน จะมี2ทางนะคะ ทุกคนทางหนึ่งจะไต่เชือกลงไป ซึ่งระยะทางจะสั้นกว่าและมันมีทางที่ง่ายกว่าการที่แบบไต่เชือกลงไป
และ
คือการเดินบันได
ไป
600 ขั้นค่ะเตรียมขาให้พร้อมแล้วก็เตรียมยากันยุงให้พร้อมนะคะทางนี้แบบเดินง่ายๆชิวๆเดินแป๊บเดียวก็
ค่ะ ค่ะ
600 ขั้นคนเลือกไปกลับทางเดิมทางนี้ได้นะคะ
ทุก
ไม่ผิดถึงด้านล่างเดินอีกประมาณ
พอ
20 นาทีก็ถึงตัวน้ำทางเดินก็จะเป็นหินสลับกับดิน
ตก
แล้วก็สลับกับการลุยน้ำด้วยค่ะทุกคนบอกแล้วว่ารองเท้าต้องพร้อมใส่คู่แพงมากมาละกันเสียดายพอเห็นน้ำตกเท่านั้นแหละทุกคนถึงขนาดร้องกรี๊ดเลยสวยมากใหญ่มาก
บอก อย่าใส่ พอ สวย
แล้วตอนที่ไปน้ำเยอะมากๆ เพื่อนเรากับเรานะเห็นแล้วแบบรีบไปจุ่มน้ำเลยอะชื่นสุดๆเลยค่ะขากลับค่ะแจมกับเพื่อนนะคะ
สด
เลือกไต่เชือกขึ้นคือไม่ต้องทำตามก็ได้นะ
คือ
เอาจริงๆว่าคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายมาเลยอะไม่แนะนำเพราะว่ามันค่อนข้างหนักอยู่ อาจจะทำให้ไข้แตกไม่สบายได้
อยู่
เราใช้เวลาในการไต่เชือกขึ้นประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ
เรา
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์อีกแบบนึงเหมือนกัน เน้นพักบ่อยๆนะคะ ทุกคนถ้าใครคิดจะไต่เชือกขึ้นแบบเรา ถ้าเจอบันไดอันนี้ก็แสดงว่าถึงแล้วค่ะทุกคนหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคนที่จะตามไปที่น้ำตกตาดใหญ่นะคะ
หวัง
เอาอะไรไปที่น้ำตกให้เอาทุกอย่างกลับไปด้วยนะคะ ทุกคนขอให้เที่ยวให้สนุกเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ขอให้